ก็มึงก็ยังเส้นอยู่ดีอะ
อืม
มึงมาอยู่ตำแหน่งนี้คือใช้คำว่ามึงกูกับเพื่อนนะเฮ้ยคุณไปอยู่ตำแหน่งนี้ คุณก็ยังเนี่ยเลือกปฏิบัติเลือกเส้นสายเนี่ยทำไมผมยื่นโปรไฟล์ให้คุณเนี่ยผมมีความสามารถพอผมเงินเดือนผมไม่เกี่ยงเท่าไหร่ก็ได้ มีผู้ปกครองโทรมาบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวเอาเบอร์ธนาคารมาให้เดี๋ยวลูกผมติดอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
มันถูกต้องเหรอ ผมแค่น้อยใจว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าใบสมัครไม่เรียบร้อย คุณแจ้งผมสิผมก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไปแล้วคนอย่างผมไม่รู้จักเหรอสมาคมไม่รู้จักเหรอว่าติดต่อยังไง
อืม พอน้าฉ่วยสมัครไม่ได้ปั๊บเห็นบอกว่านายกสมาคมบิ๊กออสเนี่ยให้คนโทรไปหาหรือว่าบิ๊กออสโทรไปหาจริงไหมฮะ
ครับครับครับ
ทีมชาติแพ้เมื่อไหร่เนี่ยคนจะโทรหาน้าฉ่วยก่อนเลยเพราะว่าวิจารณ์ได้ดุเด็ดเผ็ดมัน น้าฉ่วยคอมเมนต์ไปมากๆเนี่ยน้าฉ่วยอยากจะเข้ามาทำทีมชาติไหมและอยากจะเข้ามาทำอะไรในทีมชาติ
ก็ ผมไม่อยากจะวิจารณ์นะเลือกอยู่แค่แคบๆ
อืม
ใช่ไหมสอเสือยอยักษ์สอเสือยอยักษ์
อืม
สอเสือยอยักษ์เนี่ย
เออ
วนไปก็วนมาอย่างเงี้ย
สอเสือยอยักษ์สอเสือยอยักษ์นะฮะ
คุณก็ไปคิดเอา
อ่า
แต่ผมไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอยู่แล้วพวกคุณที่มีอำนาจในการตัดสินใจผมยกมือไหว้เลยนะขอร้องเลยเพื่อวงการฟุตบอลไทย
อ่าฮะ เอาจริงๆเลยนะมีเหตุการณ์ไหนที่เลวร้ายที่สุดบ้าง
เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดอะ
ที่เคยเจอมา
แต่ใจก็ยังอยู่วงการฟุตบอลตลอดเวลา
อืม
ยังไม่เคยลืมจนกว่าชีวิตจะตายล่ะ